สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องทาร่านะครับ ช่องที่ทำให้ทุกคนหมั่นไส้ผมไปพร้อมกัน วันนี้เราอยู่กับเกม Apex Legends Mobile นะครับผม ในวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนความคิดของทุกท่านด้วยการเปลี่ยน Mind Set และวิธีคิดเพื่อให้ทุกท่านคิดแบบฉลาด เล่นมันมีหลักการ ยิงแบบมีเหลี่ยมกันนะครับผม แนวคิดเหล่านี้สามารถไปปรับใช้ได้กับผู้เล่นที่เล่นอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งผู้เล่นที่เล่นมาใหม่ก็เช่นกันครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ แนวคิดที่หนึ่ง การลุยเดี่ยว แน่นอนว่าหลายๆคนก็อยากที่จะเท่ลุยเดี่ยวเข้าไปเก็บสามใช่ไหมล่ะครับ บอกเลยว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่อย่าลืมนะครับว่าเกมนี้เขาเล่นกันเป็นทีม ถ้าคุณลุยเดี่ยวเข้าไปหรือผีผามเข้าไปลุย แล้วโดนลุมยิงพร้อมกันสามตัว แน่นอนว่ายังไงคุณก็ไม่รอด ถ้าไม่ใช่ตัวที่มี skill หนีแล้วก็ตาม ต่อให้เป็นตัวที่มี skill หนีก็อาจจะตายได้เพราะการที่โดนยิงสามตัว damage มันรวมกันที่คุณอยู่คนเดียวใช่ไหมล่ะ ยังไงการที่คุณจะล้ม หรือว่าการที่คุณจะน็อก หรือว่าการที่คุณจะตาย หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แหละ ไม่ได้ยากเลยครับ เพราะฉะนั้นการลุยเดี่ยวเข้าไปในดงศัตรูอย่าหาทำครับ ถึงแม้มันจะเท่ แต่การเข้าไปเสี่ยงอาจจะทำให้เพื่อนร่วมทีมคุณเล่นยากครับ แนวคิดข้อที่สอง การยิงในที่โล่ง แน่นอนว่าหลายจังหวะอาจจะจำเป็นต้องยิงในที่โล่งบ้าง แต่ถ้าหากเราเลือกสถานที่ก่อนจะยิงได้ จะทำให้เราได้เปรียบศัตรูมากขึ้นครับ การที่เราบวกในที่โล่งเนี่ย แบบไม่มีกำบังถึงจะมีเกราะเต็มเกราะแดงอะไรก็ช่าง ยังไงคุณก็ตาย ไม่ได้ยาก เนื่องจากศัตรูอ่ะอาจจะมีเหลี่ยมดีกว่าคุณก็ได้ในการยิงคุณ แบบคุณบุกเข้าไปในที่โล่งเนี่ย ศัตรูมีหินบังเนี่ย ศัตรูโผล่แวบโผล่วับโผล่วับวับวับยิงคุณเนี่ย แต่คุณยิงเขาได้แบบซอกแงกซอกแงกซอกแงกติดหินติดเขาติดหิน ยังไง damage ของคุณก็น้อยกว่าเขาอยู่ดีครับ ดังนั้นการบวกในที่โล่งเนี่ย เลือกสถานที่ก่อนจะบวก คิดก่อนจะเข้าไปบวก แล้วก็หา position ในการยืนดีๆ จะทำให้เราได้เปรียบครับ หรือเราอาจจะสามารถใช้การพลิกแพลงอย่างเช่น wall jump wall bounce กระโดดใส่กำแพงแล้วยิงสวนศัตรูแบบนี้ก็ได้เช่นกันครับ เพราะฉะนั้นแล้วการหาสิ่งก่อสร้างไว้ข้างกายจึงอุ่นใจมากกว่าการยืนในที่โล่งเป็นหุ่นไล่กาแบบลอกกระสุนปืนเนี่ยครับ มันจึงไม่เหมาะสำหรับเกมนี้เท่าไหร่ อาจจะโดนตี้เติร์ดบ้าง โดนศัตรูอย่างที่บอกไปแบบชวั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 บยิงเราเงี้ย อ่ะตายเลยครับ รออะไรล่ะ แนวคิดข้อที่สาม ยืนยิงแบบเสาไฟ การยืนยิงแบบเนี้ยส่งผลดีต่อตัวเราเช่นกัน แต่ก็ส่งผลดีต่อศัตรูด้วยเหมือนกัน เพราะการที่เรายิงแบบเนี้ย ยิงแบบนิ่งๆเนี่ย เหมือนกับว่าเราไม่มี movement อะไรเลย เหมือนเราเป็นแอปเปิลล่อเป้าให้ลูกธนูยิงอ่ะ เราอาจจะยิงเขาได้ง่ายขึ้น แต่ก็ศัตรูก็ยิงเราได้ง่ายขึ้นเช่นกัน ดังนั้นการที่เรายิงคู่ต่อสู้แบบที่ทำให้เรายิงยากขึ้นนั้น แต่เราก็อาจจะยิงเขายากขึ้นเช่นกันนะ ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของทุกคนแหละ นั่นคือการกระโดดยิงหรือสไลด์ยิง bhop ยิง ถึงแม้ว่าแบบเร็วๆวันนี้มันอาจจะ nerf หรือว่าจะเอาออกก็ตาม แต่ตอนนี้ก็ฝึกไปก่อนเนาะ เทคนิคเหล่านี้เป็นการเพิ่ม movement ให้ทุกท่านโดนยิงยากขึ้น แต่เราก็ยิงเขายากขึ้น ก็อย่างที่บอกขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของทุกท่านแหละ ว่าสามารถควบคุมแรงถีบปืนได้มากน้อยแค่ไหน ควบคุม ปืนหรือว่าพิธีกระสุนของคุณได้มากน้อยแค่ไหน ดังนั้นแล้วการมี movement ในการยิงเนี่ยทำให้เราได้เปรียบศัตรูมากขึ้นในการต่อสู้ครับผม แนวคิดข้อที่สี่ การหาจุดยิงฟรี การหาจุดยิงฟรีแน่นอนแล้วฟังอาจจะดูแบบไม่ง่ายทีเดียว เพราะถ้าหากเราหามุมยิงไม่ดีจริงๆ เราอาจจะโดนแบบศัตรูยิงข้างหลังเข้าให้ก็ได้ครับ การหาจุดยิงฟรีเนี่ยสามารถใช้ได้กับสถานการณ์เช่น เราเป็นตี้เข้าไปแจมเขาหรือตี้เสือกกันเองครับว่าพูดง่ายๆนะ แต่เราจะไม่ผลีผลามเข้าไปลุย เราสามารถยิงฟรีเขาได้จากที่ไกลๆ แต่เราต้องเลือกสถานที่ก่อนจะยิงดีๆนะ มันจะทำให้เราได้ยิงเขาฟรีๆและกดเขาไม่ให้เขามีทางหนีได้ อาจจะสามารถเก็บได้ทีละตัวสองตัวเงี้ย แล้วเผื่อเขาอยู่สู้กับอีกตี้นึงเนี่ย เราก็สามารถปิดทางหนีที่ไล่ของเขาได้ ยิงฟรีเมื่อเขาหนีได้เช่นกันครับ สถานที่ยิงฟรีที่ผมแนะนำ เราอาจจะยืนในที่โล่งแต่มีหินหรือสิ่งก่อสร้างอยู่ใกล้ชิดตัวเราแบบนี้ วิธีนี้สามารถใช้ได้กับหลายสถานการณ์เลย ไม่ว่าจะเป็นการสู้กับตี้เดียว อยู่หลังหินหรือการยิงผ่านหน้าต่าง ทำให้เราสามารถยิงฟรีคู่ศัตรูจะทำให้เราสามารถยิงฟรีศัตรูได้เหมือนกันครับ แนวคิดข้อที่ห้า ข้อนี้ยาวหน่อย การยิงแบบชัวร์ๆ แน่นอนว่าเกม Apex Legends เนี่ย movement ของเกม การเคลื่อนที่ของเกมค่อนข้างเยอะ และค่อนข้างเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการ B-hop เอย wall jump เอย jump shot เอย อะไรต่างๆนานา แต่ก็อย่างที่บอก B-hop อาจจะโดนเอาออก แต่การหาจังหวะการยิงเนี่ยต้องพึ่ง movement พอสมควรเลย ทั้งเทคนิค movement ต่างๆ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ เราอาจจะจำเป็นต้องใช้เช่นกัน และการหาจังหวะการยิงเนี่ยจะเข้าจังหวะไหนล่ะ จังหวะเข้าข้างหลังครับ แน่นอนว่าการสู้ซึ่งๆหน้าอาจจะเป็นการที่สมเกียรติแหละอ๋อแต่การเข้าด้านหลังอ่ะเพื่อให้เราได้ยิงศัตรูแบบฟรีๆหรือการสร้างความได้เปรียบแก่ตัวเราอ่ะไงก็ต้องหามุมได้เปรียบสำหรับการยิงอยู่แล้วใช่ปะล่ะอย่างนั้นจะไปสนเกียรติอะไรมันล่ะ เราความได้เปรียบสิ ไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้ศัตรูแค่หาจุดยิงจากด้านหลังของเขาให้ได้ก็พอ ยิงแบบชัวร์ๆไม่จำเป็นต้องเข้าข้างหลังเสมอไปนะ การสู้ซึ่งๆหน้าก็อาจจะจำเป็นต้องการใช้แบบยิงแบบชัวร์ๆแบบนี้เช่นกัน อย่างเช่นแบบ ไม่ใช่การสาดกระสุนไปมั่ว แต่เป็นการคิดหาจุดหรือตำแหน่งที่ศัตรูจะไปเช่น เมื่อเราสู้ หนึ่งวีหนึ่ง ศัตรูกระโดด เราก็เล็งไปในจุดที่ศัตรูกระโดด อย่างเช่นศัตรูกระโดดขึ้นเป็นครึ่งวงรี แล้วก็ยิงให้เป็นแนวครึ่งวงรีตามศัตรูไปก็ได้ อ่ะ แบบนี้ ดังนั้นการคุมปืนในเกมนี้สำคัญ ไม่ใช่แค่เกมนี้ เกมยิงปืนทุกเกมสำคัญมาก สามารถคุมให้อยู่ในลายกระโดด หรือลายการสไลด์ ลายการเคลื่อนที่ของศัตรูได้ยิ่งดีครับ วิธีนี้อาศัยการฝึกนิดนึง ถ้าสามารถฝึกได้ใช้ได้ทุกจังหวะของ movement ที่ศัตรูของเราเคลื่อนที่เลย เราอาจจะต้องพึ่งการคิดหน่อยคิดมาดีคิดมาเป๊ะ โอกาสยิงเข้าเป้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะมี การยิงชัวร์ๆสามารถใช้ได้กับตอนที่เราเข้าเป็นตี้ที่สามเช่นกัน หรือ Third Party นั่นเอง ก็เหมือนกับการยิงฟรีแหละ เราต้องหาจุดมุมยิงปิดทางหนีของศัตรู ถ้าเราเป็นตี้ third ศัตรูบวกกับอีกตี้หนึ่งอยู่ เราเข้าไปตรงกลาง เราโดนลุมยิงแน่นอน ดังนั้นเราต้องให้ศัตรูอะที่เป็นตี้ที่เราจะไป third เป็นตี้ตรงกลาง เราหามุมยิงอะไรก็ได้ที่แบบปิดทางหนีของเขา ไม่ว่าจะเป็นอ่าตรง Capital Capital City อ่ะ ตรงหินแถวบ้านบ้านรถไฟนั่นอ่ะ มันจะมีหินอยู่ เราสามารถขึ้นไปยิงตรงที่จอดรถไฟได้ สามารถยิงหินตรงนั้น สามารถกดเขาตรงนั้น ไม่ให้หนีลงมาข้างล่างได้ ถ้าหากเขาหนีลงมาข้างล่าง เขาก็จะเจอเรา ดังนั้นการปิดทางหนีทีไล่สำคัญมากสำหรับการเป็นตี้ third นะครับผม มาคิดข้อที่หก การ reload กระสุน อ่า เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าการ reload กระสุนเนี่ย แน่นอนว่าการ reload กระสุน ตอนลูกกระสุนหมดก็อาจจะดีสำหรับทุกท่านเช่นกัน ท่านดูนี่นะ ปรับ ปรับ อ่ะ มันจะมีแอนิเมชันชักใช่ไหม แต่ถ้าเรายิงตอนไม่หมดล่ะ แล้วเรารีกระสุน ปรับ อ่ะ รีเร็วกว่า แน่นอนครับ การ reload กระสุนเนี่ย reload ตอนที่เรายิงไม่หมดแม็ก จะดีมากกว่า ใน rank สูงๆเนี่ย การ reload เราจะไม่แบบยิงปุ๊บ แค่นี้ ไม่แน่นอน ไม่ทำแน่นอน ก็ขออภัยด้วยนะ iPhone มันเนี่ยมันร้อนแล้วแบบ เอฟ พี เอส ตก ก็ถ้า lag ก็ขอโทษด้วยนะครับผม ดังนั้นการ reload เนี่ย เราต้องหา movement ของเราครับ เช่น กระโดดสไลด์ กระโดดสไลด์แบบเนี้ย อ่า แล้วก็กลับไปยิงต่อ นะครับ อ่ะ movement สำคัญสำหรับทุกการกระทำของเกมนี้เลย อ่ะ พูดถึง movement แล้ว แนวคิดข้อที่เจ็ด movement ต่างๆใน Apex Legends บอกได้เลยครับว่าเกมนี้ movement เยอะมาก ยิ่งขึ้นแรงสูงๆเนี่ย บอกเลยเลยว่าคุณจะไม่เจอคนอยู่นิ่งๆให้คุณยิงแน่นอน ส่วนมากคุณจะเจอแต่ลิง กบ งู มาหมดเลย สายพันธุ์อะไรก็ช่าง ดังนั้นการฝึก movement เนี่ย จึงเป็นสิ่งสำคัญมากครับ เข้าห้องฝึกวันละ ห้าถึงสิบ นาที นิดๆหน่อยๆก็สามารถทำให้คุณเก่งขึ้นได้ ต่อให้ซีซั่นหน้าจะมีการ nerf B-hop แต่การฝึกมันไว้ก็ไม่ใช่ไร้ประโยชน์อะไรทีเดียว เพราะการมี stamina อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่ามี stamina หรือเปล่า แต่ใน Apex Legends League หรือ Apex Legends New เนี่ย เขามีการบอกว่า nerf B-hop ไม่รู้ว่าจะ nerf แบบไหน ก็ต้องรอติดตามกลางเดือนหน้าเนาะ เดือนกรกฎาคม อ่ะ แน่นอนว่าแบบ ถึงเขา นี้ผมขอสมมตินะ ถึงเขาเพิ่ม stamina เข้ามา แต่ก็ไม่ได้ห้ามให้เราใช้ใช่ไหมล่ะ ดังนั้นเราก็ต้องใช้มันอยู่ดี แต่มันอาจจะไม่ได้เร็วเหมือนก่อน อาจจะไม่ได้ต่อเนื่องเหมือนก่อน แต่ก็ฝึกมันไว้เพื่อในการแบบ ลด จังหวะการวิ่งหรือจังหวะอะไรของท่านก็แล้วแต่ เพื่อไปในทางที่ได้เปรียบสำหรับการสู้กับศัตรูอะ แบบนี้ ได้เช่นกันครับ การฝึก movement ไม่จำเป็นต้อง b-hop ก็ได้ wall jump wall bounce wall อะไรก็ช่าง สไลด์ยิงกระโดดยิง สำคัญหมดครับ อย่าละ อย่าทิ้ง ฝึกมันไว้เถอะครับ ผลดีแก่ทุกท่าน บอกได้เลยว่า rank Gold ก็ยังมีคนใช้พวกแบบ อ่า wall jump wall bounce อะไรพวกนี้ก็ยังมี ขนาดคน rank Gold ยังใช้เลย แล้ว Platinum Diamond Master จะใช้ขนาดไหนอะ ขนาดผมอยู่ Master มาแล้วผมยังโดนแบบ อะไรไม่รู้อะ แบบประมาณว่า อยู่ดีๆก็มาจากไหนไม่รู้อะ เออ นั้น movement ต่างๆในเกมนี้สำคัญสำหรับทุกท่านมากครับ ฝึกไว้ครับแก่ทุกท่าน แนวคิดข้อที่แปด การสื่อสาร ทุกเกมแหละ แนวทีมอะ การสื่อสารจำเป็นสำหรับการเล่นเป็นทีม ยิ่งสื่อสารข้อมูลให้เพื่อนมากเท่าไหร่ ละเอียดเท่าไหร่ การเล่นยิ่งมีความสำคัญมากเท่านั้น เพื่อน ยิ่งได้จังหวะได้เปรียบมาก จากข้อมูลที่เราสื่อสารออกไปให้เพื่อน เพราะงั้นแล้ว มาคุยกันเยอะๆ ดีกว่านะครับผมดีกว่าการเงียบไว้แบบไม่ส่งเสียงอะไรเลยแบบถึงจะหัวร้อนก็ช่าง แต่ก็แบบ บอกเพื่อนนิดหน่อยว่าศัตรูอยู่ตรงนั้น อะไรอยู่ตรงไหน เราล้มแล้วบอกศัตรูบอกข้อมูลเรายิงแล้วเลือดเหลือเท่าไหร่ อะไรยังไง อ้อ gameplay นิดนึงแล้วกัน ข้อมูลสนามรบ อ่ะ โหมดแสดงตัวเลข damage แนะนำให้เป็นผลรวมนะ เพราะเรายิงไปแล้วมันจะบอกผลรวมของ damage ของเรา ที่ยิงไปให้ศัตรู แต่เพื่อนๆก็น่าจะต้องได้ไปจำพวกอ่าค่าต้านทาน damage ของเกราะฟ้าน้ำเงินเกราะม่วงเกราะขาวแหละ เกราะทองอะไรพวกเนี้ย ไปประมาณนี้นิดนึง จำเลือดนิดนึงถึงจะบอก ถึงจะแบบว่าส่งข้อมูลให้เพื่อนได้ชัดเจนว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มเหลือนัดเดียวตายมันเหลือนัดเดียวตายอะไรแบบนี้เช่นกันครับ ข้อสุดท้ายการเติม damage แน่นอนว่าการเติม damage เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการเล่นเป็นทีม ถ้าหากเราสามารถยิงตัวที่เพื่อน ยิงได้ เราก็จะสามารถกำจัดศัตรูได้ง่ายมากๆ อย่างที่บอกไปนะ การ ไป หาดงศัตรูและโดนศัตรูรุมยิง นั่นแหละครับ ข้อนี้ สอดคล้องกัน การเติม damage ก็คือการยิงตัวเดียวกับที่เพื่อนยิง เติม damage ให้ศัตรูของเราตายเร็วขึ้น การสื่อสาร การเติม damage การยิงตัวเดียวกันสำคัญครับ ดังนั้น หลายๆจังหวะอาจจะจำเป็นต้องยิงคนละตัวบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะที่เราสามารถยิงตัวเดียวกันได้ ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับการสื่อสาร เช่นกันครับ เติม damage กับเพื่อนได้หรือไม่ แบบนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณกับเพื่อนร่วมทีม เข้ากันดีแค่ไหน ตามเพื่อนทันแค่ไหน เข้าขากันแค่ไหน แบบนี้เป็นต้นครับ อ่ะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ mindset ที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณให้คุณเล่นดีขึ้น อาจจะมีพูดติดๆขัดๆนิดนึง ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ